Mormor i Thailand โอ้ยเขาเทป kan du sige สวัสดีครับ หล่อๆ เลย
Kan du lave det pænt sammen? Wow.
Og siger kig på min nye hår. ลูคัสตัดผมใหม่ ดูทรงผมลูคัสก่อนเอ๊ะไหนสวัสดีอีกรอบก่อน สวัสดีครับ En gang til.
Det var meget flot sagt. Wow, hold da op.
เนี่ย
Det må jeg nok
<laughs> โชว์ทรงผม โชว์ทรงผม <laughs> มารับพี่ลูคัสแล้วนะคะไอ้ลูคัสสวัสดีครับ ไอ้ดื้อดูตัดผมใหม่ดูทรงผม <laughs> รับพี่ลูคัสมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขับรถเข้าเมืองไปซื้อของกันที่ร้านเอเชียนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Hi guys ไปซื้อของที่ร้านเอเชียมานะ ไหนเรามาเปิดดูกล่องอาหารกลางวันลูคัสนะคะ ว่ากินข้าวหมดไหมกินไปเยอะเหมือนกันนะ เหลือแค่แบบเศษขอบขอบขนมนะคะ เศษขอบขนมปังเหลือกลับมาบ้าน แล้วก็ผลไม้กินเรียบแต่ว่าผักเหลือแครอทกลับมา ต้องไปล้างนะคะ ก็เดี๋ยวมิ้นจะมา unbox ใช้คำว่า unbox แกะถุงกันนะคะ ไปได้อะไรมา ทุเรียนค่ะทุกคน เรามาชิมทุเรียนกัน เป็นทุเรียนครั้งแรกของปีนี้เลยนะคะ กลิ่นแบบว่า โอ้ยน้องดูดีมากเลย ดูแบบมินกินปีที่แล้วมันแบบเละนะคะ แต่ปีนี้ดูดีมากเลยอะเฮ้ยดูดีอะโอ้โหฟินมากเป็น texture ที่ใช่สำหรับมิ้นมากๆค่ะ คือกรอบนอกนุ่มใน ขออีกหนึ่งพูนะโอ้ยดีอะ ลำไยอบแห้งนะคะ ไว้ทำน้ำลำไยสำหรับ weekend นี้จะมีเพื่อนมา พริกนะคะมิ้นซื้อแบบ freezer มาเพราะว่ามันสะดวกดีเนาะมันไม่เสียเอาเข้า freezer กุ้งแห้งนะคะใบมะกรูด แกงนี้ต้องเอาเข้า freezer แล้วก็ซื้อน้ำปลามานะคะเมกะเชฟวุ้นเส้น มาม่า
Please put durian out of here. Det lugter.
พี่ลาสตื่นนอนหลับอยู่ถึงกับต้องตื่นขึ้นมาบอกว่าเอาทุเรียนออกไป
Varmt det er det der.
อาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ ดอกบรอกโคลีนะคะ ผัดน้ำมันหอยกับแครอท
Varm.
ข้าวผัดแล้วก็ปลาแซลมอนนะคะ
Varm med varm på.
อร่อยไหม แล้วก็มีพริก น้ำปลาสำหรับแม่
Mor, den er meget varm, den der laks.
โอเคไม่เหม็นได้ปะ
Så spiser pænt.
Hold det.
โอลิเวีย โอลิเวียมองอาหารตัวเองเหรอลูก คือหม่อมมัมโอลิเวียกันวันนี้โอลิเวียจะทาน Süßkartoffel หรือว่ามันเทศนะคะ Hvad er det?
Det var ikke. Det virker ikke.
Ikke mere.
Det virker ikke.
Hvad er det?
Nå, hvad er det, skat?
Hej, สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> เมื่อเช้านี้นะคะ หลังจากที่ทำเซอร์ไพรส์คุณพ่อในวัน Father's Day ไปนะคะ แล้วก็ยุ่งๆทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายอัปเดตอะไรให้ดูเนาะก็ วันนี้นะคะเป็น like I think in a very very long time that I have kind of full makeup on, like เป็นวัน
And you look gorgeous.
พูดดี <laughs> Thank you, thank you. ขอบคุณครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เวลาเที่ยงกว่าแล้วนะคะ ประมาณเที่ยง15เนาะก็เรามีนัดที่บ้านญาตินะบ้านญาติ no s บ้านญาติ บ้านญาตินะคะ เป็นพี่ชายของพี่ลาสนะคะ ก็เขาจัดงานวันเกิดนะคะ อายุครบ 50 ปีนะคะIn here you celebrate the big party when you turn 50, right?
Yes. You do, especially, I mean, not especially 50, but every time you turn like a round birthday. But I think 50 is maybe extra special because you're kind of
Oh, okay. Oh my God.
halfway.
Then it's your turn soon.
No, <laughs> it's not my turn soon.
<laughs> Beautiful.
No, no, no.
<laughs>
No, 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 no. No, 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 no.
Also me, I will forget that round.
No, no, no.
I wanna say how old is him.
You can say, but I thought you meant 50 soon, and I'm like, nine.
No, I mean the round number.
<laughs> Yeah, okay. True, yeah, both of us.
ร้อนตัวนะคุณพี่นะ ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย <laughs> ก็
30 and 40.
Yeah,
Ouch.
ouch, but you look like 20s กัน
Oh, <laughs> I hardly look 20. If you look at my wrinkle and my gray hair.
ลูคัสโปรกรามเป็นฟ้าฟี <laughs> แกล้งบ้าดีกว่าไม่ตอบ ignore ก็โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวถึงบ้านพี่ชายของพี่ลาสนะคะ ก็เดี๋ยวมิ้นถ่ายอัปเดตให้อีกทีเนาะก็เป็นญาติญาติสนิทกันทั้งนั้นนะคะ ก็ไม่แน่ใจเนาะว่ามิ้นจะถ่ายอะไรได้บ้าง แต่ก็จะถ่ายเท่าที่ทุกคนสบายใจมาให้นะคะ Bye, see you later. ถึงแล้วนะคะ เรามาถึงเป็นบ้านแรกเลย เด็กๆไปเล่นกัน เดี๋ยวโอลิเวียทาครีมก่อน โอลิเวียทาครีมกันแดดก่อนนะคะ ครีมกันแดดหนูอยู่ไหน ดอกทิวลิปสีดำ มันคือสีแดงเข้มหรือสีดำอะเก๋เวอร์ตอนนี้ทุกคนมาถึงแล้วไอ้ทำไมพุงเปิดแบบนี้ล่ะคะ ฮะ โอ้ยโอ้ย Er du okay? Din sko, Lukas. Lukas, din sko, tag din æ, skat. Det stiller forkert, tag din æ. Ja, du bare tager din æ.
Hvad er
Ja, tak, August. <laughs> Du stiller fast. Væk nu. Hej, kanin. Man vil hellere. De er så søde. De er søde. ขณะนี้เวลา1 ทุ่มนะคะทุกคนก็ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ ลูคัสสลบสลาย ส่วนโอลิเวียตื่นจ้า 1 ทุ่มแดดที่นี่ก็ยังคงสว่างนะคะ หน้าร้อนเนาะก็คุณพ่อกำลังทำอาหารเย็นนะคะ แบบง่ายๆเนาะก็กินกันแบบรีบๆนะคะ เพราะก็ดึกแล้วเนาะสำหรับบ้านที่มีเด็กทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มอะไรอย่างงี้เนาะก็โอเคค่ะ that's it for today แล้วก็พรุ่งนี้เราจะมีเพื่อนมานะคะ ก็เดี๋ยวจะทำ grill กันปิ้งย่างกันในสวนนะคะ ก็ให้เด็กๆเล่นน้ำอะไรอย่างงี้เนาะเพราะอากาศมันก็ร้อนละ แล้วอีกอย่างน้ำเราก็เราลองน้ำไว้ตั้งแต่2-3วันก่อนมั้ง ตอนนี้ก็น่าจะอุ่นๆพอดีอะนะคะ ก็โอเค see you tomorrow.
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเช้า ลูกตกใจแม่คุยกับโทรศัพท์ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็สายสายแล้วเนาะประมาณ 10 จะ 11โมงแล้วนะคะ ก็เรามีแขกนะคะ บ้านแม่ออมกับน้องลูคัส เป็นลูคัสอีกคนหนึ่งนะคะ จะมาเที่ยว ที่บ้านเรานะคะ ก็วันนี้เราเป็น host เนาะก็วันนี้เมนูของเรามีอะไรบ้าง เราก็จะทำ grill กันนะคะ เป็นแบบปิ้งย่างสไตล์ Danish นะคะ ก็ summer นะคะ ก็การ grill ก็คือแบบแทบทุกบ้านนะคะ <laughs> ก็ grill วันนี้เราก็ง่าย ๆนะคะ ก็เป็นพวกแบบเราตั้งใจจะแบบเสิร์ฟแบบเนื้อ ก็พวกไส้กรอก แล้วก็ผักอะไรใด ๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมิ้นมีทำ side dish เพิ่มก็คือเป็นหนึ่งเป็น carb สักหน่อยนะคะ ก็คือสลัดพาสต้านะคะ ก็กำลังต้มน้ำเดี๋ยวจะต้มพาสต้า แล้วก็เตรียมหั่นผักทำในสลัดพาสต้านะคะ ก็โอเค มาดูกันเลยจ้าว่าทำอะไรบ้างเนาะ คุณพ่อไปช้อปปิ้งมานะคะ ทำไมมันของเยอะจังเลยช็อปอะไรมาบ้าง เนื้อสำหรับวันนี้นะคะ ชิ้นเบ้อเริ่มเลย แต่คงไม่ได้ย่าง ไม่ได้ย่าง ไม่ได้ grill ทั้งหมดเนาะ กิโลละเท่าไหร่ กิโลละ200กิโลละพันกว่าบาทนะคะ แล้วก็อันนี้มันกิโลเนี่ย1.7 1โล7ขีดนะคะ เกือบ2โลเนาะ ก็เกือบ2,000เนาะชิ้นนี้ แต่นางก็เริ่มเลยอะ แล้วก็โอเค มากมายเดี๋ยวมิ้นต้องเริ่มทำละ โอเคค่ะทุกคนก็เมื่อกี้อันแพ็คของที่พี่ลาสไปช้อปปิ้งมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวมิ้นจะมาเริ่มทำพาสต้าสลัดกันเลยนะคะ ตอนนี้ของครบแล้ว คนนี้หิวนมใช่ไหมคะ คนนี้เรียกหมามีมาให้นมกันใช่ไหมคะหนูหิวนมใช่ไหมคะ ฮะอย่างนี้นะคะ แม่ลูกอ่อนทำครัวนะคะทำไปก็ต้องมาให้นม baby ไปเนี่ยทำไปก็ต้องมาให้นม baby ไปโหทำไมมือแม่ดำขนาดนี้เนี่ยทำไมสีมันตัดอย่างเงี้ยเมื่อวานนะคะ ที่ไปบ้านญาติมาแล้วก็แบบไปนั่งเล่นในสวนกันเนี่ยนะคะ ผิวคนไทยผิวมิ้นเนี่ยคือแบบตากแดดแป๊บเดียวก็คือไปแล้วจ้า ในขณะที่ฝรั่งก็คือแบบไม่มีความ brown ไม่มีความน้ำตาลขึ้นใดๆคนไทยคือแบบ แป๊บเดียวนั่งตากแดดแป๊บเดียว ฮะใช่ไหมคะ โอลิเวียก็ tan ขึ้นนิดนึงไหม โอลิเวียก็แอบ tan ขึ้นอยู่นะ ใช่ไหมคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านคุณปู่คุณย่านะคะ ก็เดี๋ยวจะมายืม salad bowl เอาไปใส่ของนะคะ คุณย่าก็คือของเยอะไปหมดเดี๋ยวนะ เราจะมาขอยืมไปใส่สลัดกับใส่ไอ้นี่ของเรา อุ้ยแก้วงานของชำร่วยงานแต่งมิ้นท์กับพี่ลาสนะคะ น่ารัก โอเค มาเอา salad bowl ไปใส่เดี๋ยวเราทำสลัดแล้วก็มี นะขอหยิบก่อนนะคะเดี๋ยวทำของเขาแตก คุณพ่อเราหมดตัวพอดีทีเร็กซ์ตัวใหญ่มาก พร้อมแล้วนะคะ มาเปิดสระรอแล้ว จัดโต๊ะเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวรอแขกมาแล้วก็เอาอาหารออกมานะคะ โอลิเวียอยู่ในนี้ โอลิเวียอยู่ในนี้ คุณพ่อจุดเตาแล้วจ้า แม่ก็พยายามกล่อมโอลิเวียนอนอยู่นะคะ เมื่อกี้เหมือนหลับไป เดินออกมาอีกรอบลืมตาใช่